Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เอ่อวันนี้นะคะ คือพี่อ้อยจะมาคุยเนาะเรื่องการที่พี่อ้อยไปฟังผลนะคะ จาก โรงพยาบาลพญาไทนะคะ ที่วันนั้นพี่อ้อยไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ที่พี่อ้อยไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ แจ้ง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 ข่าวไปแล้วในระยะหนึ่งก็คือที่บอกว่าเบื้องต้น ไม่มีพบก้อนเนื้อหรือพบ วัตถุแปลกปลอมในสมองเรานะคะ ก็ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่อ้อยก็ได้ไปพบคุณหมอ ซึ่งจะไปรับทราบผลโดยละเอียดนะคะว่าเราเป็นอะไรแน่เนาะเพราะว่า ถึงได้มีอาการปวดร้าว ตรงบ่าลงมาที่แขนข้างซ้ายนะคะแล้วก็ตัวมือไม่มีแรง ก็ คุณหมอก็บอกว่า ทำทำตัวนั้นออกมา ในสมองเราไม่ดี ไม่มีอะไรผิดปกติไม่ใช่ว่าไม่ดีพี่ว่าพูดผิดนะในสมองเราไม่มีอะไรผิดปกตินะคะแล้วก็ ที่มีผิดปกติก็คือกระดูกต้นคอพี่อ้อยข้อ จะมองชัดขึ้นก็คือข้อที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะที่มีปัญหา แล้วก็ ทำให้เรามีอาการ ปวด บางครั้งนะคะก็ต้องใส่ตัวล็อกคอที่พี่อ้อย ถ่ายคลิปที่แล้วเนาะก็จะเห็นว่าพี่อ้อยใช้ตัวล็อกคออยู่นะคะ ก็ คุณหมอก็เช็คเรื่องตาอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมเราถึง จึงมีอาการตาพร่ามัวอยู่ พอเช็คแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า คุณแม่ครับเดี๋ยว คุณแม่ไปพบคุณหมอตาอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่า จะได้เช็คให้ละเอียดว่าเป็นเพราะอะไรแน่นอนเพราะว่าในระบบในสมองเราไม่มีไม่มีปัญหาแล้ว ตัวตัวเนื้อสมองดีมาก แล้วก็ในส่วนของ อ่า เส้นความจำ คุณหมอบอกว่า ดีเยี่ยม คือที่แน่ๆก็คือไม่เป็นอัลไซเมอร์แน่นอน แต่ถ้าเป็นอาการหลงลืมอะไรประมาณนั้นนะก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าเราอายุเยอะ ก็ ส่งไปพบคุณหมอตาคุณหมอตาก็เลยบอกว่าวันนั้นที่คุณป้าคุณป้ามา วันนั้นคือเย็นเย็นมากแล้วก็จะจะเสร็จจากห้องประสาทและสมอง ไปที่หมอตาก็คือเย็นมาก ก็พอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีเวลาเยอะคุณหมอตาก็เลยส่งพี่อ้อยไปทำลานตาใหม่ อีกครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อเช็คให้แน่นอนว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็ส่องส่องไฟ ดู ในในในดวงตาเราว่าผิดปกติอะไร ก็พอทำออกมาแล้วปรากฏว่าอ่าคราวที่แล้วพี่อ้อยแจ้งว่าพี่อ้อยมีปัญหาที่มีต้อกระจกเล็กน้อย แต่คราวนี้ คุณหมอบอกว่าสายตาที่เอาไป วัดค่าแว่นกับค่าตา มันต่างกันเยอะมากคือจากคราวที่แล้วบอกว่าไม่ถึงร้อย อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่อ้อยไปคุณหมอบอกว่าร้อยกว่า ประมาณร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจากไม่ถึงร้อยกับร้อยเจ็ดสิบเนี่ยห่างกันแค่อาทิตย์เดียวก็ไวมากๆคุณหมอก็เลยส่งพี่อ้อยเข้าไปทำลานตาอีกครั้งหนึ่ง พอทำลานตาออกมาก็บอกว่า เออลานตาออกมาผลออกมาคือคือคือเราไม่ไม่พลาดในจุดที่ที่คุณหมอให้เราเข้าไปทำ ในเรื่องที่เรา จ้องจุดจุดหนึ่ง แล้วใช้ประสาทสัมผัสหรือว่า รอบดวงตาเราโดยที่เราไม่ไปเพ่งหาแสง พี่อ้อยสามารถที่จะกดได้ทุกครั้งที่มีแสงขึ้นมา คุณหมอบอกตรงนี้โอเคแต่สิ่งที่ไม่โอเคก็คืออพี่อ้อยเป็นต้อกระจก เป็นต้อกระจกก็ก็ต้องได้รับการผ่าตัด คุณหมอก็ลืมไปก็นัดพี่อ้อยวันอาทิตย์ที่จะถึงบอกว่า ให้เราเลือกแพ็กเกจที่เราจะผ่า แพ็กเกจที่จะผ่ามีขั้นต่ำ ก็คือขั้นพื้นฐาน ข้างละสี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้ายังไม่รวมค่ายายังไม่รวมค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ยังไม่รวมค่าห้องค่าอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ ถ้าทำสองข้างก็คือจะทำข้างซ้ายก่อนแล้วข้างขวาก็อีกอาทิตย์หนึ่งจะได้ทำ สองข้างก็จะตกประมาณเก้าหมื่นกว่าถึงเกือบเกือบหนึ่งแสน อีกแพ็กเกจหนึ่ง คือแสนกว่าแสนกว่าก็ยังไม่ได้รวมค่าอุปกรณ์ยังไม่รวมค่ายา ยังไม่ได้รวมค่า เครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆถ้าทำขึ้นมาแล้วก็ก็น่าจะมีหลายตังค์เหมือนกันแต่พี่อ้อยไม่ได้เลือก แล้วอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือคุณหมอบอกว่า ตัวนั้นอ่ะเป็นเกจเป็นแพ็กเกจพรีเมียม ก็คือข้างละหนึ่งแสนสอง ซึ่ง พี่อ้อยก็คุยกับลูกบอกว่าแม่อายุเยอะแล้วเนาะเราจะอยู่ได้ใช้อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ เพราะว่ามันไม่น่าจะจำเป็นที่จะต้องทำแพงถึงขนาดนั้น ก็เลือกแพ็กเกจธรรมดา ซึ่งคุณหมอบอกว่าก็ถามเราก็คุยกันเนาะวันนั้นมีเวลาก็เลยได้คุยเยอะหน่อย ก็เลยถามคุณหมอว่าถ้าป้าเลือกแพ็กเกจนี้ ทำแต่ป้าจะต้องไปตัดแว่นใหม่ไหม คุณหมอบอกต้องตัดแว่นใหม่ เพราะว่ายังไงก็ต้องใส่แว่น แล้วถ้าเป็นแพ็กเกจกลาง ก็ใส่แว่นเหมือนกัน คุณป้าก็ต้องไปตัดแว่นใหม่แล้วก็ต้องใส่แว่น แล้วถ้าเกรดพรีเมียม คุณหมอบอกว่าก็ต้องใส่แว่นเหมือนกัน แต่ก็อยู่กับ บางคนที่ บางคนก็จะอาจไม่ไม่ใส่หรือจะไปใส่เป็นคล้ายๆแบบแว่นกันแดดหรืออะไรประมาณนั้น เพื่อช่วยปรับสายตา แต่ยังไงก็ต้องใส่ ก็เลยมาคุยกับลูกว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้เราเราไม่ต้องไป เยอะถึงขนาดนั้นก็ได้ ก็ขอเป็นแค่แพ็กเกจธรรมดา คือคืออยู่ที่ สองข้างก็ประมาณ เกือบเกือบเก้าหมื่นหรือเก้าหมื่นกว่า คุณหมอก็บอกว่า อ่าก็ให้ส่งไปวัดค่าสายตาอีกครั้งหนึ่งไปไปวัดขั้วตาเพื่อจะสั่งเลนส์ พอกลับมาที่ห้องก็เลยถามคุณหมอบอกคุณหมอคะพอดีอ่ะป้าเป็นเบาหวาน จะผ่าได้ไหมคุณหมอบอกว่าผ่าได้ อ่าถ้าน้ำค่าน้ำตาลไม่เกินร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบผ่าได้ครับ พี่อ้อยก็เลยบอกว่า อุ้ยไม่ใช่สิเพราะว่าตอนที่ป้ารู้ว่าเป็นเบาหวานตอนนั้นน่ะค่าน้ำตาลของป้ามันอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสาม คุณหมอก็เลยบอกอ้าวไม่งั้นก็ต้องเลื่อนไปก่อนแล้วล่ะครับยังทำไม่ได้เพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องอ่าการ ผ่าแล้ว เย็บแผลแผลไม่ติดหรืออะไรประมาณนั้นก็เลยบอกว่าเออพอดีเรามีนัด ในวันที่เก้าที่จะถึงนะคะวันที่เก้าเดือนหน้า จะมีนัดตรวจสุขภาพ มีนัดคุณหมอที่ ประสาทและสมอง อีกครั้งหนึ่งเพราะคุณหมอติดตามผลนะคะ แล้วก็คุณหมอตาก็เลยบอกงั้นงั้นหมอ หมอก็ขอนัดวันที่เก้าด้วยเหมือนกันเลย ก็คือวันที่เก้าพี่อ้อยจะต้องไปพบคุณหมอสามสามท่าน ตอนเช้าเก้าโมงไปตรวจสุขภาพก่อนพอตรวจสุขภาพเสร็จก็เข้าพบคุณหมอ เบาหวานพอเบาหวานผ่านไป ก็จะได้รู้ผลระดับน้ำตาลในเลือดว่าเป็นแบบไหนเพราะว่าพี่อ้อยยังไม่ได้ซื้อเข็มเจาะ เพราะว่ายังเจาะไม่เป็นเนาะเราก็ยังไม่กล้าไม่กล้าที่จะซื้อมาแล้วมาเจาะเอง พอรู้ระดับน้ำตาลเสร็จคุณหมอห้องเบาหวานก็จะส่งพี่อ้อยมาที่ห้องประสาทและสมอง เพื่อตามผลในเรื่องอ่าของกระดูกต้นคอของแขนของการชา ปลายนิ้ว นะคะพอผ่านจากห้องนี้พี่อ้อยก็จะเป็นหมอตาอันดับสุดท้าย ก็จะรู้ผลว่าพี่อ้อย น้ำตาลถึงไหมหรืออะไรไหมถ้าน้ำตาลลดได้ดีคุณหมอตาก็จะนัดผ่าตา แล้วถ้าพี่อ้อยผ่าตาเนาะพี่อ้อยก็จะเอ่อ บอกได้เลยว่าตอนนี้ พี่อ้อยไม่สามารถที่จะมองตัวหนังสือ เห็นนะคะคือพร่าผ้ามัวมากๆก็น้องๆหลายๆคนอาจจะเห็นว่าการที่พี่อ้อยกลับไปหาหรือว่าการตอบคอมเมนต์ของพี่อ้อยจะเป็นการใส่สติกเกอร์ไว้ให้เนาะใส่สติกเกอร์ไว้ให้แล้วก็กลับไปดูคลิปให้ พี่อ้อยขอก่อนนะคะขอช่วงนี้เนาะขอขอดูแลตัวเองก่อนแล้วก็กลับ กลับไปดูกลับไปเปิดคลิปให้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไม่ได้มองไม่ได้ดูเนาะก็จะใช้ฟังเสียงแต่ว่าคอมเมนต์ไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็ก็จะใส่สติกเกอร์ไว้ให้เนาะ เสร็จแล้ว พี่อ้อยจะต้องพักฟื้นเนาะช่วงนี้พี่อ้อยก็ก็จะต้องรีบแบบ เตรียมเตรียมคลิปสำรองเอาไว้นะคะคือตอนนี้คลิปของพี่อ้อยอ่ะคือมีสำรองไว้แล้วในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าเราพักนานมันก็อาจจะไม่พอนะอาจจะไม่พอเพราะว่าพี่อ้อยอ่ะ มีประสบการณ์เนาะมีน้องคนหนึ่งที่ห่างห่างการลงคลิปไปสักระยะหนึ่งพอกลับมาลงคลิปอีกครั้ง ก็ก็กลายเป็นว่าน้องๆหายหมดเลยนะคะน้องๆหายหมดเลยแล้วก็ต้องมาเหมือนมันต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่แต่พี่อ้อยจะจะไม่ทำแบบนั้นเนาะก็คือก็คือพี่อ้อยขอในช่วงนี้ก็ยังไม่ตอบคอมเมนต์นะคะก็ก็จะเข้าไปกดหัวใจหรือใส่สติกเกอร์ให้แล้วก็ไปเปิดคลิปให้น้องๆทุกๆคนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็ ยังไงยังไงถ้าถามเออหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้ยพี่อ้อยทำไมพี่อ้อยไม่ดูโรงพยาบาลที่ถูกกว่านี้หรือโรงพยาบาลของรัฐพี่อ้อยบอกว่าพี่อ้อยจะบอกว่าพี่อ้อยอ่ะใช้สิทธิ์รักษาครั้งแรกโดยการผ่ามือ ผ่ามือข้างนี้จะเห็นว่าพี่อ้อยมีแผลเนาะ มีแผลหนึ่งสองสามสี่ห้า แผลแล้วหลายๆคนที่ตามพี่อ้อยมานานๆก็จะเห็นว่าพี่อ้อยจะผ่ามือบ่อยที่สุดเลย แรกเลยอ่ะก็เป็นการนิ้วล็อกสอง สองนิ้ว คือ ครั้งแรกเป็นข้างนี้ แล้วก็ฉีดยา คุณหมอบอกว่าฉีดยาสามครั้งถ้าไม่หายต้องผ่า ก็พี่อ้อยก็ฉีดมา จนครบสามครั้งเนาะไม่หาย ผ่าแต่ดวงพี่อ้อยไม่ดี พบคุณหมอที่ไม่โอเค นะคะเพราะว่าหมอที่ดูแลพี่อ้อยพอดีช่วงนั้นท่านเข้าอบรมหรือไปสัมมนาประมาณนั้น เขาก็ส่งคุณหมอแทนมาเราก็คิดว่าคุณหมอแทนอาจจะนัด นัดเพื่อเพื่อให้คุณหมอที่ดูแลเราเป็นคนที่เข้ามาผ่า กลายเป็นว่าไม่ใช่กลายเป็นคุณหมอที่มาแทนผ่า แล้วก็เลยทำให้พี่อ้อยมีปัญหาโดยนิ้วพี่อ้อยสองนิ้วยึด นะคะกำไม่ได้งอไม่ได้จะประมาณนี้อันนี้พี่อ้อยทำเองนะคะกลับมาทำกายภาพเองเพราะว่า ผ่าครั้งแรกไม่ได้คุณหมอคุณหมอที่ดูแลเราก็กลับมาแก้ไขให้ ก็โดยผ่าสามแผลก็คือเริ่มจากหนึ่งสองสามคือสามนิ้ว แต่การที่ผ่าสามแผลมีปัญหาถึงสี่ ก็นิ้วนี้ไม่ได้ผ่าตอนแรกไอตอนที่สองนิ้วนี้ไม่ได้ผ่าแต่ยึดหมดเลยก็คือสี่นิ้วพี่อ้อยยึดหมด จะเห็นว่ากระดูกข้อมีปัญหาเพราะว่า พี่อ้อยบาง กายภาพ ทำเอง เพราะว่าไม่ได้ไปให้ที่โรงพยาบาลกายภาพให้ พอผ่าครั้งที่สองผ่านไปไม่หายคุณหมอบอกว่า มือพี่อ้อยอะตกลงว่าเป็นข้อติด ก็ส่งไปอีกที่หนึ่งตอนนี้ผ่าห้าแผล ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่โชคดีที่นิ้วนี้ไม่เป็นไร แต่สี่นิ้วไม่หายก็ก็พยายามทำกายภาพอยู่ เหตุที่พี่อ้อยไม่ไปทำกายภาพเพราะว่า ผู้ช่วยที่อยู่ในห้องกายภาพ แสดงกิริยา ไม่เหมาะสม ในทั้งการพูดจาและก็การแสดง ซึ่งทำกับเราที่เราเราไปทุกครั้งพี่อ้อยก็จะหยอดตู้ ทำบุญทำบุญเพราะว่าเราถือว่าเราใช้สิทธิ์รักษาเราก็ทำบุญ แล้วก็ใครที่ขาดเหลือ มาขอความช่วยเหลือในระหว่างที่เรารอพบคุณหมอเราก็จะให้ แม้กระทั่งในห้องนี้พี่อ้อยก็ให้ไม่ว่าจะเป็นขนมจะเป็นของที่ที่ทานเป็นของฝาก ของที่มีราคาแล้วก็ทั้งตัวที่เขาดูแลเรา ในการที่หยิบผ้ามาให้เราใส่ใส่ให้เราประคบเย็น พี่อ้อยก็ให้ตังค์เขา ทุกครั้งแต่เขากลับมาแสดงกิริยากับเราแบบนั้นพี่อ้อยก็เลยอ่ะไม่ไม่ไปนะคะไม่ไปคุณหมอก็บอกว่าทำไมคุณป้าไม่มาทำกายภาพก็บอกว่าก็เลยเล่าให้คุณหมอฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ คุณหมอก็เลยบอกอืมก็ ก็ก็เข้าใจอยู่เพราะว่ามีคนเขาท้วงมาเยอะในห้องกายภาพ ของโรงพยาบาลที่พี่อ้อยใช้สิทธิ์รักษา ลูกก็เลยไม่เห็น ไม่เห็นความหมายของโรงพยาบาลนี้เพราะว่า กลัว กลัวจะเหมือนกับการที่พี่อ้อยไปผ่ามือแล้วพี่อ้อยมีปัญหาในมือก็กลัวว่าถ้าไปผ่าตาแล้วด้วยการที่เราใช้สิทธิ์แล้วเกิดผ่าเสร็จแล้วแม่ออกมาแม่ตาแม่แย่กว่าเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหามากและอีกอย่างโรงพยาบาลเนี้ย เขาก็จะมีแบบอ่าคนต่างชาติ พม่าเขมร เยอะมากๆเลยเพราะว่าอยู่ในโซนของโรงงาน ก็คือเป็นจุดที่เสี่ยงที่สุดพี่อ้อยก็ห่างจากการที่เข้าโรงพยาบาลนี้มาก็ตั้งแต่มีโควิดนะคราวที่แล้วจนถึงโควิดครั้งนี้พี่อ้อยไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนี้เลยก็นับเป็นปีแล้ว ก็คือกลัวนะคะกลัว ก็เลยตัดสินใจว่าไปเข้าไปรักษาที่เอกชนเพราะว่าจริงๆเอกชนตรงนี้พี่อ้อยเคยเข้าอยู่เนาะตอนก่อนเนี้ยก็จะไปที่นี่ประจำจนกระทั่งเรามามารักษาสิทธิ์ได้แล้วก็เลยเปลี่ยนไปไปรักษาสิทธิ์ แล้วก็มีปัญหาแล้วก็กลับไปที่เก่าก็คือกลับไปเอกชนอีกครั้ง คลิปนี้อาจจะพูดยาวหน่อยเนาะเพราะพี่อ้อยต้องการให้น้องๆเข้าใจนะคะในในในสาเหตุที่พี่อ้อยทำไมถึงไม่ไปหาโรงพยาบาลที่ที่ผ่าตาได้ถูกกว่านี้ทำไมเราต้องเลือกที่นี่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็พยายามหาอยู่นะคะหาอยู่แต่ก็ก็ไม่ ก็เทียบเคียงกันแล้วราคาออกมาก็ไม่หนีกัน ไม่หนีกันเท่าไหร่ แต่คุณหมอที่นี่ดูแล ดูแลเราได้ดีมากๆนะคะในเรื่องเอาการเอาใจใส่ คนไข้นะคะเอาใจใส่ แล้วก็การดูแลของคุณหมอของพยาบาลพี่อ้อยคิดว่าโอเคนะคะแล้วก็ลูกก็เลยบอกว่า งั้นก็เลือกที่นี่นะแม่เนาะเราก็ไม่ต้องไปดูที่อื่น ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคลิปนี้นะคะที่น้องๆเข้ามาฟังเนาะก็ยังไงก็ขอให้ฟังให้จบนะคะเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็จะได้รู้ว่าสาเหตุที่พี่อ้อยไม่ตอบคอมเมนต์ เพราะอะไรนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ